ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ให้นักกีฬาทั้งสองทีมแล้วก็ท่านผู้ชม และแขกผู้มีเกียรติในสนามอีกยืนตรงเคารพเพลงชาติไทยและก็เพลง
เลข 87นะครับรัฐศาสตร์ไทยรัก
กฤษดา ณัฐวุฒินะครับอิสรภาพนะครับ แดนกลางครับไล่มาจากขวาถึงซ้ายนะครับก็มีถาภพพลนะครับ เตะไปแล้ว4แมตช์นี้ก็มีเสมอสุรินทร์ซิตี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้มาดูเกมกันเลยนะครับ ผู้ตัดสินเป่าส่งสัญญาณนกหวีดเริ่มเกมแล้วครับ เป็นบนอีสเทิร์นได้เขี่ยก่อนนะครับ ณัฐิกรเปิดไปติดบล็อกนะครับได้ทุ่มอีกครั้งครับตรงนี้ก็ชัชวาลโมงหนุนยาวขึ้นมา ทักดันในให้เข้ากลางโอ้แล้วโดนยิงด้วยซ้ายเลยครับแม่แต่ว่าน้ำหนักบอลนั้นมันไม่แรงมากนะไปเข้ามือของศิริศักดิ์ หวดบอลยาวขึ้นหน้ามาครับ เอาบอลลงได้ครับวัฒนาใช้ตัวบัก ไหลมาให้อิสรภาพเบิ้ลยาวตรงนี้ มาถึงทัพพลแล้วครับ ดวล 1-1 ครับอู้แล้วหลอกกิตตินหลอกสวยเลยครับตรงนี้ทัพพลเปิดหักเข้ามาแล้วยิงด้วยซ้าย บอลไปตรงไหนครับโอ้โหทางด้านของณัฐวุฒิรอบคอบเอาชัวร์ครับเคลียร์บอลทิ้งออกเส้นหลังไปเลยครับ เปิดโดยรัฐศาสตร์ครับปั่นเข้ามาตรงนี้ แล้วมาถึงธีรพรยิงด้วยซ้ายแล้วโอ้โห บอลข้ามคานออกไปครับ แหม มีลุ้นเลยนะครับลูกยิงของธีรพรเพราะแสนครับ ธีรศักดิ์แก้วกอเขาบอกเพื่อนร่วมทีมให้ใจเย็นๆครับ ยังไม่ออกบอลเร็วครับ นี่แหละครับดาร์บี้แมตช์ครับ เล่นกันละเอียดทุกจังหวะนะครับ ด้วยศักดิ์ศรีนะครับ ทีมร่วมเมืองเดียวกันครับ อุบลราชธานีรพีพัฒน์ไหลบอลออกมาให้กฤษดา จะขึ้นบอลฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แม่นแล้วครับเสียบอลให้ทีมเยือนครับนนทวัฒน์แทงมา ทักดันใน กองหน้าชาวอาร์เจนตินาครับ ณัฐพงษ์ มงมาเนติธร ยัดมาตรงนี้ไม่แม่นครับติดที่ชัชวาล อิสรภาพ กลับมาตั้งที่ณัฐพงษ์ คืนไปเซตที่ศิริศักดิ์เลยนะครับ ย้ำใหม่ครั้งที่ณัฐพงษ์ ทิ้งบอลขึ้นหน้ามาตรงนี้กฤตินก็ เล่นจังหวะเดียวนะครับกฤติน เนติธรแทงมาธีรพรเล่น มาตามลายแล้วครับ รัฐศาสตร์สับหลอกไปหนึ่งทีแล้วพาเข้ามาตรงนี้แทงจะให้มาเทียเฟียรอนแต่ว่าเอ็มบองโก้เจ้าเก่าครับดักได้ เอ้าแล้วเอ็มบองโก้โดนตัดเอาแล้วครับหลุดจากตำแหน่งครับมาดูครับเกมลุกของเจ้าบ้านบ้างครับ ตรงนี้แทงมายังไงครับนี่พลิกได้ครับทางธีรพรจิ้มลูกนี้แล้วโอ้โห หลุดเสาสองออกไปครับนี่นะครับธีรพรเพาะแสนครับพลิกบอลได้นะครับแล้วก็ จิ้มบอลด้วยหัวเกือกครับ นี่ครับจิ้มกระแทกใส่น้ำหนักแล้วนะครับคือถ้าตรงกรอบนี้ก็ได้ใส่สกอร์เลยแหละครับแต่ว่านี่ครับกองเชียร์เจ้าถิ่นครับนาทีที่30ของเกมแล้วนะครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันอยู่ที่0-0นะครับ วัชรกรไปใกล้มีอาการบาดเจ็บนะครับ ณัฐพงษ์ เซตกันกับเอ็นมองโกแล้วก็ ผู้ตัดสินเป่าส่งสัญญาณนกหวีดจบเกมในครึ่งแรกนะครับ45นาทีครับ นัดเปิดฤดูกาลนี่เจอโคราชซิตี้นี่วันนั้นคาริมาเย่ยิงไป2ประตูนะครับ ชัชวาลให้นนทวัฒน์ จะทำเร็วนะครับอุบลควนภัทรนี่ ขึ้นบอลทางขวาครับวัฒนาได้โยกหลอกครับเข้าซ้ายวัฒนายิงตรงนี้บอลพุ่งไปเข้าซองของรพีพัฒน์แล้วครับ คว้าไว้ได้ครับรพีพัฒน์ ในความเป็นคู่ดาร์บี้แมตช์นี้ก็ เล่นกันละเอียดทุกจังหวะนะครับ เป็นการกลับมาพบกันในครั้งแรกในรอบ10ปีนะครับ อุบลครัวนภัส FC แล้วก็ อุบลอีสเทิร์นนะครับ เจอกันครั้งสุดท้ายนี่ก็ปี 2558 นะครับ ตอนนั้นนี่อุบลอีสเทิร์นนี่เล่นในชื่อของอุบล UMT นะครับ มาดูตรงนี้ครับการขึ้นเกมของเจ้าบ้านครับบอลมาถึงมาเทสเวรอนลูกฟรีคิกของ อุบลอีสเทิร์นธีรพรปั่นด้วยเท้าขวาตรงนี้อู้ แม่บอลฮุกดูเหมือนจะเข้ากรอบเนาะแต่ว่าดูอีกทีนี่โอ้โหหลุดกรอบออกไปครับแม่ศิริศักดิ์แก้วกอครับ ชัชวาลทิพย์ลือชาเข้ามาช่วยเชื่อมบอลนะครับ นนทวัฒน์เปิดโด่งๆมาตรงนี้แล้วขึ้นโมงครับทักดนัยผามจุงกุงโอ้โห บอลหลุดกรอบออกไปครับโอ้โห กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอดแล้วครับ ผู้รักษาประตูของอุบลครัวนภัสนะครับเตะบอลยาวขึ้นมาตรงนี้ก็ บอลยังได้อยู่นะครับอุบลครัวนภัสพงษ์ชนะฝาเข้ากลางชัชวาล ให้มาตรงนี้วันชัยยาโอ้แล้วได้ครับพงษ์ชนะกองกิริตมีพื้นที่ครับพงษ์ชนะพาลุยมาตรงนี้ยังเอาตัวรอดได้ครับไหลออกมา บอลถึง ปาร์คนะครับแล้วพงษ์ชนะได้อยู่ครับพงษ์ชนะซัดด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โหแม่ระพีพัฒน์ครับ โชว์ super save เลยครับอ๋อพอโชว์ super save เสร็จก็หวดบอลยาวขึ้นหน้ามาตรงนี้ครับ แต่เหลี่ยมนี้เอ็นมังโก้ก็เคลียร์ทิ้งออกไปเส้นข้างก่อนแล้วครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าโดนผู้เล่นของอุบลอีสเทิร์นนี้เข้ามาบีบกดดันครับ คาริมาเย่ทุ่มคืนมา กิติภพเที่ยวแสวงเข้ามาเชื่อมบอล ณัฐิกรยาพรม ให้มาตรงนี้เนติธรเปลี่ยนบอลเร็วครับขึ้นบอลทางด้านขวาครับโอ้แล้วมีวิ่งเติมขึ้นมาครับผู้เล่นของอุบลควนภัทรมากัน3คนเลยครับไหลมาตรงนี้ครับ วิษณุได้บอลครับวิษณุแต่งยิงด้วยซ้ายแล้วโอ้โหโชว์ super save อีกแล้วครับระพีพัฒนาสูงชนครับปัดบอลออกเส้นข้างไปครับ6ปีนะครับมาดูครับลีลาการยิงของวิษณุครับตรงนี้ยิงไปแล้วโอ้โหระพีพัฒน์โชว์ super save ครับ ปัดบอลออกไปได้นะครับแล้วพีพัฒน์โอ้นี่ครับถ้าไม่ปัดนี่บอลพุ่งเข้าประตูแน่นอนครับดูวิถีของบอลนะครับ เปิดเข้ามาตรงนี้ก็เลือกไปที่เสาหนึ่งครับกฤตินมงเคี่ยวมา คาริมาเย่มงหนุนขึ้นมาอีกครั้งครับบอลมาเข้าทางวันชัยยาครับ ไหลออกซ้ายตรงนี้ มามันในช่วงท้ายเกมครับ คู่ดาร์บี้แมตช์เมืองดอกบัวแล้วก็ผู้ตัดสินวันนี้ครับ